สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเอในวิชาดนตรีนาฏศิลป์กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้อาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ครูเอแต่งชุดให้เหมาะสมกับการเรียนของเรานั่นเองก็คือการเรียนในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆจะเรียนในเรื่องมารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์ค่ะ ซึ่งการที่เรามีมารยาทที่ดีในการชมการแสดงนาฏศิลป์นะคะ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ชมที่ดีนั่นเองค่ะ การที่เราเป็นผู้ชมที่ดีนะคะ ก็จะมีประโยชน์ค่ะหนึ่งคือเราเนี่ยก็จะได้รับความสนุกสนานจากการแสดงนั้นได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นการรบกวนคนอื่นๆ ที่เขากำลังตั้งใจชมด้วย มารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
มารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ เด็กๆ อยากทราบกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการเป็นผู้ชมที่ดีค่ะ ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ จะมีทั้งผู้แสดงและผู้ชมค่ะ ซึ่งผู้ชมเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ ต่อการแสดงนาฏศิลป์ไทยมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะผู้ชมนะคะมีส่วนในการช่วยอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย ผู้ชมที่ดีควรมีหลักในการชมดังนี้ค่ะ 1 ก็คือศึกษาการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่จะไปชมก่อนนะคะ 2 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนาฏศิลป์ค่ะ 3 ค่ะ มีมารยาทที่ดีในการชมการแสดงค่ะ มารยาทในการชมการแสดงนะคะก็คือ 1. ไม่ควรส่งเสียงรบกวนผู้อื่นค่ะ เพราะจะทำให้คนอื่นนะคะรำคาญและผู้แสดงก็ไม่มีสมาธิด้วยค่ะเด็กๆ ข้อ 2 นะคะ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ไปถึงสถานที่ก่อนเวลาแสดงค่ะ เพื่อจะได้ศึกษารายละเอียดของการชมการแสดงนะคะ เช่น อ่านเอกสารประกอบการแสดงเพื่อให้เข้าใจการแสดงมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ปฏิบัติตนตามระเบียบของสถานที่ค่ะ เช่น นั่งประจำที่ก่อนการแสดงจะเริ่ม และให้เกียรติผู้แสดงโดยการปรบมือก่อนการแสดงและหลังจบการแสดงค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ให้ความสนใจและมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงค่ะ เช่น สนุกสนาน หัวเราะ ปรบมือ เพราะจะทำให้ผู้แสดงนะคะ แสดงได้อย่างเต็มที่และมีกำลังใจในการแสดงค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ไม่ลุกเดินไปมาบ่อยๆค่ะ เพราะจะทำให้เกิดความวุ่นวายและเป็นการทำลายสมาธิในการชมการแสดงของผู้อื่นด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ เดี๋ยว teacher จะยกตัวอย่าง ให้เด็กๆทายกันว่าข้อไหนควรปฏิบัติข้อไหนไม่ควรปฏิบัตินะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ข้อแรกนั่งหลับขณะชมการแสดงค่ะ เด็กๆคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้นะคะไม่ควรทำเลยค่ะ เด็กๆห้ามนั่งหลับขณะชมการแสดงนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่2ค่ะ เดินทางถึงสถานที่ก่อนการแสดงเริ่ม 15 นาทีเด็กๆคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ควรเดินทางถึงสถานที่ก่อนการแสดงเริ่ม 15 นาทีนะคะ เด็กๆห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ มาดูที่ข้อต่อไปนะคะ แต่งกายด้วยชุดกระโปรงที่สุภาพเรียบร้อยค่ะ ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ ถูกต้องค่ะ ควรแต่งกายด้วยชุดกระโปรงที่สุภาพและเรียบร้อยนะคะ เด็กๆ ห้ามลืมเป็นอันขาดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เล่าเรื่องราวตอนต่อไปให้เพื่อนข้างๆฟัง เพราะว่าเคยได้ชมมาก่อนแล้ว เด็กๆคิดว่าอันนี้ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ควรเล่าเรื่องราวตอนต่อไปให้เพื่อนข้างๆฟัง เพราะได้ชมมาก่อนแล้วนะคะ อันนี้ไม่ควรปฏิบัตินะคะ ต่อมาค่ะ ให้เกียรติผู้แสดงด้วยการตบมือค่ะ ควรทำไหมคะ ควรปรบมือให้เขาไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราควรให้เกียรติผู้แสดงด้วยการปรบมือนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ นั่งชมการแสดงอย่างตั้งใจ ตั้งแต่ต้นจนจบ เด็กๆคิดว่าข้อนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ เด็กๆควรปฏิบัติเป็นอย่างมากเลยค่ะ ควรที่จะนั่งชมการแสดงอย่างตั้งใจตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ต่อมาค่ะ โห่ร้องเมื่อเริ่มการแสดงเพื่อให้เกียรติผู้แสดง เด็กๆคิดว่าเราควรโห่ร้องเมื่อการแสดงเริ่มเลยไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆไม่ควรโห่ร้องเมื่อการแสดงเริ่มนะคะ เราควรที่จะปรบมือเมื่อการแสดงเริ่ม เพื่อให้เกียรติผู้แสดงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ รับประทานอาหารอย่างเงียบๆขณะชมการแสดง เด็กๆคิดว่าเหมาะสมไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เราไม่ควรรับประทานอาหารอย่างเงียบๆขณะชมการแสดงนะคะ ถ้าผู้ชมมีมารยาทในการชมการแสดงที่ดี ก็จะทำให้ผู้แสดงนะคะ มีสมาธิและแสดงได้เต็มที่ค่ะ รวมถึงผู้ชมการแสดงทุกคนก็จะได้รับความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการแสดงได้มากขึ้นนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ เดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆมารู้จักประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มารับฟังประโยชน์กันเลย
ประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์ข้อที่ 1 ค่ะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ที่นักเรียนได้รับชม 2. ได้รับคติสอนใจจากเนื้อเรื่องที่แสดง 3. สามารถนำเรื่องราวต่างๆ ที่ได้รับชมไปเล่าให้ผู้อื่นฟังได้ และ 4. ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากการชมการแสดงนั้นค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูเอก็มีแบบฝึกหัดค่ะในหนังสือดนตรีนาฏศิลป์หน้าที่ 99 นะคะ ให้เด็กๆได้ทำค่ะ ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความเติมลงในแผนภาพให้ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ จะมีแผนภาพอยู่ด้านล่าง ข้อความไหนคือการเป็นผู้ชมที่ดี ให้นักเรียนนำตัวอักษรลงมาเติมในช่องการเป็นผู้ชมที่ดีค่ะ และข้อความไหนคือการเป็นผู้ชมที่ไม่เหมาะสมก็ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความนั้นลงมาเติมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ